เจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดร่วมกับฝ่ายโยธาจัดทำแนวกันไฟบริเวณหมู่บ้านร่มเย็น เพื่อป้องกันอัคคีภัยและเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ผู้อำนวยการเขตตลิ่งชัน มอบหมายให้ฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะดำเนินการตัดแต่งต้นไม้ยืนต้น ภายในโรงเรียนชุมทางตลิ่งชัน เพื่อความปลอดภัยและความสวยงามและป้องกันความเสียหายจากต้นไม้หักโค่น เจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาดำเนินการจัดเก็บวัชพืชและเปิดทางน้ำไหล บริเวณคลองบางลำเจียกน้อย บริเวณชุมชนซอยเพชรเกษม 1 เพื่อป้องกันการอุดตันของท่อระบายน้ำ และเพื่อเป็นการระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพ เจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาดำเนินการจัดเก็บขยะบริเวณถนนพระรามที่ 2 ซอย 23 ชุมชนทองเจือ เพื่อเป็นการเปิดทางน้ำไหล และบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน เจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะดำเนินการล้างทำความสะอาดทางเท้าและผิวจราจร บริเวณด้านหน้าห้างแพลทินัมถึงสถานทูตอินโดนีเซีย ถนนเพชรบุรี เพื่อความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย